ครับ สวัสดีตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับ วันนี้ผมวิ่งงานการเก็บจบแล้วนะครับ ทำไปได้ 19 ออเดอร์นะครับ รวมเงินก็ 732 บาทครับ มีออเดอร์ซ้อนมาแล้วก็กลับบ้านเลยครับ ไปส่งที่โรงเรียนเมืองถลางนะครับ แล้วก็กลับ แล้วก็ตรงกลับบ้านเลยนะครับ ได้ 700 กว่าบาทนะครับ วันนี้ และทางการวิ่งนะครับ วันนี้ผมออกตั้งแต่ประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ จนถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ระยะทางที่ใช้ก็ 160 กิโลนะครับ วันนี้ วิ่งไปได้นะครับ เติมน้ำมันก็ 120 บาทครับ 120 นะครับ วันนี้ ถือว่าโอเคครับ หรือว่าใกล้เคียงกับรถไอ้คันเก่านะครับ อันนี้มันสะดวกสบายกว่านะครับ วันนี้แดดดีนะครับ อากาศดีครับวันนี้ มีไปส่งไกลสุดก็โรบินสันท่าเรือนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็ไปส่งที่เมืองใหม่นะครับ คือขึ้นเหนือแล้วก็ไปใต้เลยครับวันนี้ และทางครับ ใช้ได้เลยนะครับวันนี้ เรื่องเงียบ เงียบมากเลยครับวันนี้ ก็เรื่อยๆ ก็พยายามเก็บให้ได้แต่ตามเป้านะครับวันนี้ พยายามเก็บให้ได้ตามเป้าหมายครับ คืออย่างต่ำต้องได้ 700 นะครับวันนี้ ก็ถือว่าทำไปได้นะครับ ได้ทิปนอกครับประมาณสัก 70 บาทนะครับ ประมาณครับ เป็นส่วนมากจะเป็นลูกค้าฝรั่งนะครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ